สวัสดีค่ะเพื่อนๆ หลังจากแม่ดอลล่าให้ฮอร์โมนนมสดติดต่อกัน 3 วันนะคะ แล้วก็เว้นมาได้1 วันแล้วนะคะ การเจริญเติบโตของไม้ใบเนี่ยมีการเจริญเติบโตที่ เหมือนก้าวกระโดดเลยค่ะ ตอนนี้คือแต่ละต้นเตรียม ออกหลอดใบใหม่เพิ่มอีกแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ เริ่มจากบอนดำแบล็กเมจิกนะคะ ใบใหญ่มากค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ 1 ฝ่ามือนะคะ 2 ฝ่ามือ 3 ฝ่ามือ 4 ฝ่ามือนะคะ เนี่ยค่ะ ยังกัดสีไม่เสร็จนะคะ ยังกัดสีไม่หมดใบเลยค่ะ ใบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ สวยค่ะ สวยจริงๆ แล้วก็หลอดใบใหม่เนี่ยแทงออกมาแล้วค่ะ นี่เห็นไหมคะ เห็นแบบนี้ก็ชื่นใจเลยค่ะ นะคะ แบบ ออกถี่มากนะคะ อาทิตย์ละใบ อาทิตย์ละใบอย่างเงี้ยค่ะ ทรงพุ่มก็สวยนะคะ ส่วน หลอด อะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ หน่อหรือไหลเนี่ย อวบมากค่ะเพื่อนๆ เนี่ย เท่านิ้วก้อยของแม่ดอลล่าเลยค่ะ แม่ดอลล่ายังไม่ไปซื้อกระแป๋งมาเลยนะคะ เขายาวเฟื้อยแล้วเนี่ย คือสามารถที่จะตัดแล้วก็เอาลงกระแป๋งได้เลยนะคะ หรือว่าจะเอาลงเข่งก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ ได้2หน่อนะคะเพื่อนๆดู หน่อนี้อีก1หน่อนะคะ หน่อดกมากค่ะ ถ้ารวม2หน่อนี้ก็เป็น7ได้7หน่อแล้วนะคะ สำหรับ ต้นนี้นะคะ บอนดำแบล็กเมจิกต้นนี้ค่ะเพื่อนๆ โอ้โห สุดยอดจริงๆค่ะ อย่าได้แคร์กับไหลที่เขาออกข้างเข่งค่ะ ปล่อยเข้าไปอย่างนั้นเลยค่ะ สรุปแล้วเนี่ยปลูกในเข่งเนี่ย โตได้ดีค่ะ โตได้เร็ว แล้วก็ใบใหญ่ใบสวยนะคะเพื่อนๆ นี่คือบอนดำแบล็กเมจิกนะคะ ส่วน ต้นที่แม่ดอลล่าย้ายมาจากบ่อนะคะ ตอนนี้ก็แทงหลอดใบใหม่เพิ่มอีกแล้วค่ะเนี่ยค่ะ กำลังฟอร์มต้นนะคะ เดี๋ยวให้เขาแข็งแรงชินกับการอยู่ในดินเสร็จแล้วแม่ดอลล่าก็จะเปลี่ยนเป็น ปลูกใส่เข่ง เหมือนเจ้าเข่งพี่เลยค่ะนะคะ ตอนนี้ก็คือให้ เขาแข็งแรงดีฟอร์มต้นสวยๆก่อนนะคะเพื่อนๆ ส่วนถุงเงินถุงทองเข่งพี่การยุบตัวของใบ ล่าง ใบที่4เนี่ยเริ่มแล้วค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เริ่มยุบแล้ว ไม่ จะออกอาการไหม้นะคะ ใบที่3ก็เริ่มค่ะ เริ่มเหมือนกันนะคะ แต่ว่าหลอดใบใหม่ก็เตรียมพร้อมที่จะออกเหมือนกันค่ะ เพราะว่า ใบที่4เนี่ยตั้งท้องแล้วนี่ค่ะเพื่อนๆ นี่ท้องป่องเหมือนกันค่ะ ท้องป่องนะคะ ส่วนหน่อเนี่ยจะโตช้าหน่อยนะคะ เมื่อเทียบกับบอนดำแบล็กเมจิกนะคะ หน่อของ ถุงเงินถุงทองนี่ค่ะ บริเวณนี้นะคะ อันนี้ก็หน่อหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ก็จะโตช้าหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าให้เขาฟอร์มตัวเองให้ดีๆนะคะ ให้แข็งแรง แค่นั้นก็ถือว่าดีแล้วค่ะนะคะ ส่วนเข่งน้อง นี่มาลุ้นใบที่6กันค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้คือได้5ใบแล้วนะคะ ใบล่าง2แล้วก็ใบบนๆนี้3นะคะ แล้วก็อุ้มท้องอีกแล้ว นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่ท้องเขานี่ค่ะ อุ้มท้องนะคะ ตรงนี้นะคะ การยุบตัวของใบของเข่งน้องเนี่ยเป็นไปอย่างช้าๆนะคะเพื่อนๆ เป็นไปอย่างช้าๆ แล้วเขาก็พยายามดันตัวเองขึ้นมาให้โตเท่าๆกับ เข่งพี่ของเขานะคะ ไม่งั้นเขาจะโดนบังแสงนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ เริ่มแล้วค่ะ เริ่มฟอร์มตัวเอง แบบ ฟอร์มตัวเองได้เร็วเหมือนกันนะคะ ถุงของเขาก็ สมบูรณ์แบบค่ะ นี่ค่ะ ทุกใบมีถุงนะคะ เป็นถุงทั้งนั้นเลย ใบที่5เนี่ย <laughs> ถุงใหญ่ แล้ว น้ำยังขังอยู่เลยค่ะ ช่วยเขาหน่อยค่ะ เทน้ำออก นี่ค่ะ สวยค่ะเพื่อนๆสวย ส่วนออดิบเนี่ยเห็นไหมคะเพื่อนๆ ลายใบของเขาเนี่ยชัดนะคะ ด่างสวยลายขนนกค่ะเพื่อนๆ แม้จะพบเห็นได้ทั่วไปแต่ว่า ความสวยของเขาก็ยังโดดเด่นอยู่นะคะ นี่ค่ะ ส่วนหน่อที่ให้นี่ก็โตได้ดีนะคะเพื่อนๆดูสิ เมื่อ 2-3 วันที่แล้วยังกระจิตริดอยู่เลยนะคะ ตอนนี้คือ นี่ ใบเขาเริ่ม โต แล้วก็มีการอุ้มท้องด้วยนะคะ มีใบนี้คืออุ้มท้องนะคะ อุ้มท้องอยู่ ที่จะให้ใบที่3นะคะ ถือว่าได้ผลค่ะเพื่อนๆ การให้ฮอร์โมนนมสดเนี่ยเป็นการ บำรุงดินนะคะ บำรุงรากของไม้ใบ แล้วก็บำรุงลำต้นของเขานะคะ ทำให้เขา สดชื่นนะคะ รากแข็งแรง รากแข็งแรง ต้นแข็งแรงนะคะ แล้วก็ใบสวยใบเด้งนะคะเพื่อนๆ ส่วนไม้ดอกนี่ก็ได้ผลเหมือนกัน แม่ดอลล่าก็รดดอกกุหลาบเหมือนกันนี่ค่ะ เริ่มออกดอกแล้วค่ะ กุหลาบของน้องดอลล่าดอลล่านะคะ สุดยอดมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ หัวใจราหูก็พลอยได้ ฮอร์โมนนมสดด้วยนะคะ เขาก็แบบนี้ค่ะ เยอะแยะมากมายนะคะ ถ้าจะขยายพันธุ์เนี่ย ได้หลายๆกระถางเลยค่ะ หัวใจราหูนะคะ สามารถที่จะมาจัดกระบะอย่างนี้ได้ จัดกระบะเหมือน ต้นนี้ชื่อฤาษีผสมนี้ได้นะคะ หัวใจราหูเนี่ย สวยเลยค่ะ ดอกของเขาก็น่ารักนะคะ สีชมพูอมม่วงค่ะ ส่วนกุหลาบดอกนี้แม่ดอลล่ายังไม่ตัดนะคะ ดู เนี่ยค่ะ ถึงเขาจะเตรียมร่วงหล่นแล้วนะคะ แต่ว่าเขาก็ยังไม่ร่วงนะคะ ก็ยังเป็นสีนี้อยู่ ขั้วกลีบเขาเหนียวมากเลยค่ะ ดู ก็เลยเอาไว้ก่อน นะคะ ยังไม่ตัด ส่วนหน่อของถุงเงินถุงทองนี่ค่ะ แตกต่างไหมคะ กับคลิปที่แล้วแตกต่างมาก เพราะใบนี้คลี่แล้วค่ะเนี่ยค่ะ นี่ ให้เขาฟอร์มตัวเองให้พ้นกระถางก่อนนะคะ แม่ดอลล่าจะปรุงดินให้ใหม่ โดยการ ใช้ดินหมักใบไม้ผสมปุ๋ยขี้วัวนะคะ ปุ๋ยคอกนี่แหละค่ะนะคะ ปรุงดินให้ใหม่เขาจะได้โตเร็วๆนะคะ การให้ฮอร์โมนนมสดนี่ก็ถ้าเราปรุงเยอะนะคะ ก็สามารถที่จะให้ติดต่อกันได้ 2-3 วันหรือว่า4วันแล้วก็เว้นนะคะ เว้นไปสักอย่างของแม่ดอลล่านี่แม่ดอลล่าเว้นอาทิตย์2อาทิตย์ค่อยให้ใหม่อย่างนี้ค่ะ จะไม่โหมใส่แบบ รวดเดียวเลยนะคะ คือ ไม่ใส่แบบทุกวันอย่างเงี้ยค่ะ ตลอดทั้งสัปดาห์เนี่ย ก็จะมีเว้นบ้างนะคะ เพราะ ถ้าเราให้เยอะเกินมันก็เกินพอดีนะคะ ต้นไม้เราอาจจะ เฉาอาจจะเหี่ยวได้นะคะ เพราะว่าอะไรเกินๆเนี่ยเขาไม่ชอบทั้งนั้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่น อย่างที่เคยทำคลิปไว้นะคะ ก็คือเดหลีต้นนี้นะคะ เดหลีด่างต้นนี้ ที่ได้น้ำเกินนะคะ แม่ดอลล่าเอามา เอามา จากน้องเนี่ยเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ หลังจากเอามาไม่ได้ให้น้ำเลยค่ะแม่ดอลล่าปล่อยให้น้ำของเขาระเหยออกให้หมดนะคะ เพราะว่าวัสดุปลูกของเขานี่อมความชื้นมากแล้วพอเขาได้น้ำเกินเนี่ย หัวหักหัวห้อยเลยค่ะเฉาไปหมดเลยแบบ ถ้าเป็นคนก็อยู่ ICU นะคะต้นนี้คือ อยู่ ICU เลยค่ะแม่ดอลล่าก็เลยเอามาวางไว้แล้วก็ให้เขาได้สัมผัสบรรยากาศ บริเวณไม้ใบของแม่ดอลล่านะคะเหมือนมีหมู่มีพวกนะคะให้เขาอยู่เขาสดชื่นมากเลยนะคะเพื่อนๆแล้วก็ใบใหม่เนี่ย ดูเขากัดด่างนะคะเนี่ยค่ะ นี่คือเดหลีด่างนะคะ เดหลีด่างเนี่ยเขาจะฟอร์มต้นตัวเองเป็นปีเลยนะคะถึงจะให้หน่อ หรือ ให้หน่อให้ไหลได้นะคะที่เราจะแยกมาขยายพันธุ์ได้ถ้าใครเลี้ยงใครปลูกเดหลีก็ต้องใจเย็นๆนะคะให้เขา แบบฟอร์มตัวเองให้เต็มฟอร์มก่อนค่อยขยายพันธุ์นะคะเพื่อนๆส่วนใคร รีบด่วนอยากได้พันไม้เยอะๆอย่างเงี้ย นี่เลยค่ะแนะนำเลยบอนดำแบ็กเมจิกเนี่ยประมาณ 3-4 เดือนเขาให้หน่อให้ไหลแล้วค่ะแล้วหน่อดกมากเลยนะคะ ไม่มีบ่อก็เลี้ยงใส่เข่งเหมือนแม่ดอลล่านี่แหละค่ะเพื่อนๆ รับรองค่ะสวยงามค่ะจะได้ บอนดำแบ็กเมจิกที่สวยๆทรงพุ่มสวยๆนะคะใบโตๆ แล้วก็ออกหน่อออกไหลดกๆนะคะเพื่อนๆปลูกใส่เข่งรดน้ำแค่วันละครั้งนะคะ การรดน้ำของแม่ดอลล่า ถ้าวันไหนแม่ดอลล่าไม่ได้รดน้ำคือมีธุระปะปังแล้วกลับมาตอนเย็นเนี่ย ก็จะมาเช็คว่าต้นไม้เหี่ยวหรือไม่เฉาหรือไม่ ถ้าเขาเฉานิดๆหน่อยๆหรือเหี่ยวนิดๆหน่อยๆแม่ดอลล่าจะไม่รดน้ำเลยนะคะเพราะว่าการรดน้ำตอนกลางคืนเนี่ยบางต้นถ้าน้ำขังในภาชนะปลูกของเขาเนี่ยอาจจะเกิดเชื้อรานะคะทำให้รากเน่าหรือว่าต้นไม้ป่วยได้ก็ให้เขาอยู่อย่างนั้นนะคะบางครั้งเนี่ยการทรมานต้นไม้ก็ทำให้เขาแข็งแรงนะคะเพื่อนๆแข็งแรง แข็งแรงแล้วก็โตได้ดีนะคะเพราะว่าเขากลัวตายนะคะเป็นหลักการธรรมชาติเลยค่ะ <laughs> นะคะ ไม่รู้ถูกหรือผิดแต่ว่าพิสูจน์แล้วก็คือ ได้ผลค่ะต้นไม้เราก็ เจริญเติบโตได้ดีนะคะ ก็สังเกตนะคะว่าวัสดุปลูกของเราชื้นอยู่หรือไม่ ถ้ายังชื้นอยู่ก็ไม่ต้องรดน้ำถ้าเราแบบไปธุระปะปังแล้วไม่ได้รดน้ำตอนเช้านี่ค่ะเช้าวันถัดไปค่อยรดนะคะเพื่อนๆนี่แหละค่ะ ใหญ่โตอลังการ เดี๋ยวมุมนี้ก็จะเป็นมุมถุงเงินถุงทองนะคะ เมื่อ ต้นที่แม่ดอลล่าชำไหลชำหน่อเขาไว้เจริญเติบโตขึ้นมาก็คงได้หลายๆกระถาง อาจจะได้ 4-5 กระถางเลยนะคะ เพื่อนๆคิดดูว่า 4-5 กระถางและใบโตโตแบบนี้มาวางเรียงๆกันนี่โอ้โห ความว้าวเลยค่ะนะคะ นี่ค่ะ ก็สรุปแล้วก็คือการให้ฮอร์โมนนมสด กับไม้ใบเนี่ย ได้ผลค่ะทำให้รากเขาแข็งแรงก้านลำต้นของเขาแข็งแรงนะคะเขาให้ใบสวยใบใหญ่แล้วก็ แตกหลอดใบใหม่ได้เร็วแตกหน่อแตกไหลได้เร็วนะคะ เพื่อนๆลองเอาไปทำดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่มาชม ต้นไม้กับแม่ดอลล่าค่ะอาจจะเป็นมุมซ้ำๆมุมเดิมๆแต่ความสวยของต้นไม้เนี่ยไม่ลดลงเลยค่ะสวยวันสวยคืนเลยนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ